สวัสดีนะครับผม สวัสดี สวัสดีน้านะ ทุกทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับใน Fishing Thailand นะครับผม ออกหมายยามเย็นครับผม ตีปลาช่อนอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับผม เวลาน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับว่าจะมีแต้มไหม จะมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับผม ไปครับ ไปลุยกันเลยครับผม หมายก็จะเป็น เป็นอ่างเก็บน้ำอย่างนี้นะ แล้วก็ ก็มันอยู่รอบๆนะฮะ เป็นแอ่งแบบนี้นะฮะ แล้วก็แอ่งแบบโน้น ก็เป็นหมายเมื่อวานนี้แหละครับผม วันนี้ก็มาซ้ำนะฮะ โอเคครับผม ไปลุยกันเลยครับ ลุยย้ายหมายครับ ลุยอีกหมายหนึ่งนะ ดูที่มีตัวไหม ค่อนข้างแรงครับ นี่จะรอดหรือเปล่า เย็นนี้ขอแค่รอดนะครับผม ลมลมลม อืม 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 โดน โอ้ย กัดครับ กัดนะ ขอเปลี่ยน แล้วลูด หน้ากบน่าจะตัว แข็งไปหรือเปล่าเนี่ยครับ เป็นใบค้อนนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน โอ้เสียดายครับ ตอนนี้แล้วกัน
พี่ตกข้างในนั่นกับผมปะ
ไหนไหน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตรงเนี้ยมันกัดพี่สองตัวแล้วนะพี่วัดไม่ได้เลย
ตรงนี้ผมมาตกกับพี่อ๋อหลายรอบแล้วมัน
เลย
ได้ที่มาตกก็กัดนะพี่
เลย เมื่อกี้สองรอบไม่ได้ตัวเลย หลุดหมดเลย โอ้ย
ขอสักไม้
เอาเลย
แล้วพี่เอาพี่เอาเลยเดี๋ยวผมดูแล้วกัน
ฮะ
พี่เอาเลยเดี๋ยวผมดู
นี่เลย <laughs> กัดสองตัวเลย
นี่เหยื่อผมก็หายไปแน่เนี่ยหนึ่งตัวแล้ว
เหรอ
มัดมัดไม่แน่นไงพี่แล้วตีแบบอัดเต็มที่ไงแล้ว
โอ้ เรียบร้อยเลยนั่นนั่น
ไงแล้ว
เรียบร้อยเลยนั่นนั่นนั่นกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วกัด
ไอ้ท่าน
กัดไม่โดนนะเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยตัวแรกที่กัดน้าแหละแต่ว่า
น้าว่าไม่ติด
เออ มันกัดไม่โดนมันลก
น้าไม่เอาเรื่อยๆอ่ะ
หืม
ถ้าไวๆมันปลามันจะกัดไม่ทัน
เดี๋ยวลอง น้าไปยืนตีตรงนู้น มา
โอเคเรื่องนะ
<laughs>
โอ้คอมนะ
เดี๋ยวพี่ละเดี๋ยวให้น้าลากมาก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่า โอเค
นี่แหละนะที่อยู่อ่ะ
อ๋อ
นี้จะเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> เป็นอย่างนี้นี่เอง หัดตีไปเรื่อยเดี๋ยวเก่ง
โอ้ยลมชอบ เป็นเหยื่อเลยดีกว่า
จะมืดแล้ว
แต่ถ้าไม่ตายดีกว่า
นี่น้ำมามืดแล้วอ่ะน้าเพิ่งเลิกงาน
น้ำเลิกอ่ะ
ใช่
เพิ่งกลับมาจากเรียน
อะไร เพิ่งเลิกงานมา ลองตัวนี้ดู
ไปโรงเรียนหกโมงครึ่ง แต่กลับมาห้าโมง
เรียนที่ไหนเนี่ยลูก
โรงเรียนหัวหินนะมีตะลุน
อ๋อดรุณเหรอ อืม นั่นน่ะปลาวิ่งออกมาเป็นทู่เลยเห็นไหมนะ
มันใช้ท่าไม่ตายไม่ได้
ถ้าไม่ตายไม่ได้ มีท่าไม่ตายด้วยนะ
ฮะ
ถ้ามีท่าไม่ตายด้วยนะ
ใช่
อ่า อ่า เนี่ยถ้าไม่ตายงัดติดเลย
เพราะว่า
<laughs> อยู่อยู่ <laughs> ไม้เดียวโดนเลย <laughs> เปลี่ยนเหยื่ออ๋อรอดแล้วครับน้าเอ็ก ใสสวยครับเต็มปากเลยเลือดท่วมเลย
ตัวใหญ่ไหมนะ
เปลี่ยน ฮะ
ตัวใหญ่ไหม
พอได้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ประมาณสักสองขีด นี่นะครับ
เอาสามขีดก็ได้นะ
เปลี่ยนเหยื่อนะฮะเป็นเหยื่อยางของนายเอ็กเองเหมือนกันครับแต่ว่านี่ครับเต็มปากเลย ตีไม้เดียวเองครับ เป็นสีเอ่อ สีขี้ม้านะครับผม ไม้เดียวครับรู้เรื่องเลยพุ่งมากัดเลยนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันกัดอยู่สองตัวนะครับแต่กดกัดอยู่สองตัวแต่ว่ากัดสามที สองทีแรกผมไม่ได้เปิดกล้องผมลืมแต่ทีที่สามผมเปิดอยู่กัดข้างหน้าดีเปลี่ยนให้น้องเขาไปตีทางนู้นผมมาตีอยู่ฝั่งนี้ครับผมเพราะทางนี้มันรกนะมันตีไม่ถนัด <laughs> ได้เรื่องครับเปลี่ยนเหยื่อกัดเป็นกบยางของนายเอ็กเองนะครับผมทำเองใช้เองนะครับผม สุดยอดมากครับหนึ่งแต้มครับรอดแล้วนะฮะบอกแล้ววันนี้ขอแค่รอดก็พอใจแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุยต่อครับเดี๋ยวเก็บปากก่อนนะ เต็มปากครับโอเคเรียบร้อยครับหนึ่งแต้มนะฮะ จะมืดแล้วด้วยนะครับผม เลิกงานมานะฮะ แวะมาตีนะครับเพราะว่าผมพก พกเบ็ดไปทำงานทุกวันนะครับผมเย็นมาถ้าเลิกไว้ผมก็จะแวะตก ทุกวันนะครับก็ พอได้กับข้าวนะฮะนี่นะครับเบ็ด กับยางนะเอ็กนะฮะ จัดไปหนึ่งแต้มนะครับผม เขียวขี้ม้าครับผมเปลี่ยนปุ๊บได้เรื่องปั๊บนะครับผม โอเคครับลุยต่อครับ โอเคครับมืดแล้วนะฮะ ไม้กัดนะครับได้เป็นหนึ่งแต้ม <laughs>
แก้ว
เอาเปล่าเอาปลาไปทำกับข้าวเปล่านาให้
เอาเลย
ฮะ
เอาเลยนะแมว
เอาไม่เอาเหรอ ถ้าเอาเดี๋ยวน้าจะให้ ได้แต้มเดียวเองกะว่าได้สักสองตัวนะ ที่ไหนได้ แต้มหนึ่งก็แทบไม่รอดเลย <laughs> มันไม้กัด <laughs> โอเคครับ
นะตรงฝ่ายนู้นนะ
ไหน ไปแล้วไปมาแล้วมีก็มีไซส์ขนาดนี้แหละที่น้าไปตกนะ
กัดไหมนะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่ครับ หนุ่มหนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อยเอ่อเจ้าถิ่นนะฮะเจ้าของบ่อนะครับผมเจ้าของที่มาตีเป็นเพื่อนนะครับผม
เห็นปะ
โอ้หายเหงาไปเยอะเลยนะครับเมื่อกี้จะให้ปลาไปก็ไม่เอานะฮะสงสัยจะเบื่อแล้วที่อยู่ <laughs> อยู่กับหมายนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเอ็กซ์ด้วยนะครับผม น้องอ้อก็เพิ่งมานะครับน้องอ้ออยู่อยู่นู่นข้างล่างครับอยู่ลิบๆตรงนู้น น่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อยู่นู้นนะ โอเคครับก็หลังเลิกงานนะฮะ จัดไปหนึ่งแต้มนะครับกัดผิด แล้วก็กัดโดนวัด ไม่ติดก็มีครับ แต้มหนึ่งนะใช่แล้วก็อีก สองแต้มนั้นกัดผิดนะน่าจะเป็นตัวเดียวกัน โอเคครับ งั้นก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ มืดแล้วนะฮะ